ฟังแล้วกราบพร้อมกันก่อน กราบ กราบ อ่ะหัวนายกขึ้น ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวะตังอุกาสะ วันทามิ พันเต สัพพัง อัปราทัง ธรรมทเม พันเต มยากตัง ปุญญังสามินา อนุโมทิตพัง สามินา กตัง ปุญญัง ไมหัง ทาตพัง สาธุ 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 อนุโมทามิ อ่ะ มีก่อนล่ำล่ำถวายบ้าง เราจะลงไปลองข้างล่างเลย โอเคอาจารย์ปะข้างล่างข้างหน้า จะเสร็จจากตรงนี้ถึงจะไปตรงสอยดาวนะครับข้างล่างจะเป็นการนำถวายท้าวเวสสุวรรณ ก็เพลงล่ะ เอาลำใส่แคนก่อนนะ เชิญทุกท่านนะครับตอนนี้ทีมศิลปินพระเอกนางเอกนะครับ ด้านหน้าตรงถนนเลยตรงถนนเลยนะตรงตรงนั้นนะตรงนี้ หันหน้าเข้ามานี่นะหันหน้าเข้ามาหาท้าวเวสสุวรรณ
อามอาม อาม
อ่า โอเคตรงถนนเนี่ยหันหน้าเข้ามาหาท้าวเวสสุวรรณ
หัวหน้า
นะครับต่อไปหัวหน้าบอย เออตรงนี้ แล้วยังไง
น้องเอ้ยดิเจพงษ์ได้เอาแตงโมไปให้บ่
เออ เป็นที่ลูก
ครับ พี่น้องสาธุชน
กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับกับ
อาเชิญนะครับท่านบริจาคร่วมสร้างต่อร่วมก่อกุศล
สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ปกปักรักษาอยู่ในสถานที่หมองนี้
ทำบุญร่วมกัน
อำนาจมหาอำนาจขององค์หลวงพ่อพระนาคปก
นะครับทำบุญร่วม นะบริจาคปัจจัย นำที่จากทอดพระป่าลอยฟ้าทำบุญร่วมกันครับจากเบื้องล่างขึ้นไปสร้างเบื้องบนทำได้ไม่ควรเห็นนะครับต่อพระป่าทำบุญร่วมกัน
พันปีแห่งวัดสระกำแพง ดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่เคือง พร้อมทั้งเทพเทวดาทั้งหลายพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางมณีลูกหลานคณะหมอลำใจกันลอย
เนาะบูชาโฉนดที่ดินจงให้ได้รางวัลปิดทองหลวงปู่
มามาสมโภชในงานประเพณีบุญเดือนสาม
นะครับ
ก่อนจะทำการแสดงลูกหลานก็เลยขอโอกาสมา
พระ
ลำถวายเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่
นะครับพระบ้านพระล่าง นะครับ
ลูกหลานชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยโดยผู้ลำผู้แรกเสพระเอกโมธนเดชเป็นผู้ลำครับผม
คุณคัมภีร์เกษี นะครับจากพี่น้องชาวหนองขุยหนึ่งร้อยบาทนะครับมาทำบุญร่วมกันขอให้ท่านและครอบครัวจงโชคดี นะครับขอให้เจริญเจริญด้วยพระวัฒนังพระลาพังสุนัขตังสุมังคลังนะครับ
พนมก่อนกราบกุม ปะน้อมแนบเหนือเสียนขอบูชายังคุณ พุทธองค์ผู้ทรงคำ หลานมาหลานในวันนี้ไขว่าจีเอื้อนเอ่ย ขอสัตมาต่อเจ้า ผู้เนายังถิ่นสถาน องค์ผู้ตาหลักบ้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกา องค์เทวาอินทร์พรหม ผู้เบิ่งยิ่งอยู่ถึงฟ้า การแสดงในวันนี้ลำดีเสียงมวล มวลสภาพี่น้อง ย่อย่อห้องส่งเสริม ไปลำใส่กันให้เพิ่ม เติมเติมงานแสดงเงี้ยงทางใดให้ดูดีกว่าคนที่บ้าน ยามลานออกมา ลองให้คุณมองดูสง่า กิริยาวาดไปให้เกินเจ้าพวกโง่คุณ บารมีลื่นล้น คนย่อยกสรรเสริญเดินทางไปหนใด ให้อยู่เย็นอย่ามีหอน บัดยามลานตอนคุณสะอ่อนในทวนทัว ให้คุณหมอมือตาบมาหุ้มเบิ่งหลาน บัดยามล่ำลงหานให้แฟนคอยติดตามไปทางใดก็ตามติดอย่าห่างเลยลาสิ่ง ให้ทวินทิ้งขาผู้มาลามน้องแอว แนวใดดี แวนหัน นั่นหลานน้อยผู้กาวอน ในบัน นี้
ครับผม ลำ น้องแบงค์กันทล่ำครับ
ขอคำว่ามันพาน้อมมโนญาณประสงค์เพลง แก้วสามหน่วยยังใส่เลืองสถิตถึงกระหม่อมเก่ามะนาวคมให้ของ